เราจะมา เราจะมากินตามสี เฮ้ยแซลมอนสีชมพูอ่ะ
ไม่ไม่ส้มแม่
เฮ้ย กินซอสเปล่าค่ะถ้าอยากกินอ่ะ
หอยแครงสีฟ้าเนี่ยตรงนี้
อุ้ยข้างในสีชมพูจริงคุณ
ไม่เป็นไรนะพี่ทีมพี่แป้งไม่ต้องร้อนเดี๋ยวหนูกินเผื่อพวกพี่เอง
ไอเบส ไอเบสอุ้ย อร่อยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับที่
สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็อยู่
เราจะพูดตามกันไปเรื่อยๆ
เราจะพูดตามกันไปเรื่อยๆ
เอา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  เอาบอกว่าเราจะพูดตามกันไปเรื่อยๆพูดกันเรื่อยๆวันนี้วันนี้เราจะมาเราจะมากินตามสีกินตามสี Powerpuff Girl และวันนี้นะคะทับทิมจะเป็นบัสส้มค่ะจองสีชมพู
เฮ้ยบับเบิ้ลค่ะจองสีฟ้า
เอ่อ ชื่ออะไรนะ
บัตเตอร์คัพบัตเตอร์คัพค่ะสีเขียว
เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันที่ตลาดเซเว่นโก ไปค่ะทุกคนไปแต่งตัวกัน ฮะมีสายเข้าฮัลโหลค่ะศาสตราจารย์
Powerpuff Girl ตอนนี้มีเรื่องด่วนแล้ว
มีเรื่องด่วนแล้ว ไปพวกเราแปลงร่าง มาแล้วไปปฏิบัติหน้าที่ภารกิจกัน ภารกิจภารกิจ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ตลาดเซเว่นโกแล้วค่ะ คือวันนี้นะคะถุงแป้งจะกินได้เฉพาะสีฟ้า ทับทิมจะกินได้เฉพาะสีชมพูแต่เบสจะกินได้สีเขียว
แพ้ผักค่ะ
แพ้ผัก
แพ้ผัก
คุณกินได้แต่เยลลี่และน้ำตลอดไป แล้วผมว่ากินอะไรได้บ้างผมก็เหมือนคุณนั่นแหละเยลลี่น้ำขนม
ฮูลูฮูลูฮูทาง
อ๋อแต่พอคุณถังหูลูคุณจะบอกว่าถังหูลูสีแดงใช่ใช่ผมก็ไม่ได้กินอยู่ดี
แกงแกง
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในตลาดจะมีอะไรบ้าง มีร้านดังเยอะด้วยปะ
ภารกิจที่ศาสตราจารย์ส่งเรามาทำเหรอ
ใช่ศาสตราจารย์เป็นภารกิจ
นี่ศาสตราจารย์หรือเปล่า สวัสดีครับ
ไม่ไม่ปกติจะเห็นแค่ปากเขา
อ๋อถ้านั้นถ้านั้นจบแล้ว
ผมศาสตราจารย์เองครับ
แป๊บนึงนะใครผูกไทให้ศาสตราจารย์อะ professor
ไปกันต่อ
เราไปทำภารกิจกันเลย
ไม่ทราบจะเป็นไงไม่รู้ว่ามาไงอะอะไรนะอะไรนะเอาทางนู้นทางนู้น
เฮ้ยน้ำสีฟ้า น้ำเขียวนัว
หนูรู้แล้วหนูเขียนกินเขียวอะไรหนูรถค่ะ เอ ที เอ็ม ค่ะ
ไปกิน เอ ที เอ็ม ค่ะเฮ้ยเบสอันนี้ลุยสวนนี่เบสกินได้นะ เฮ้ยเบสเบสเบสชอบไหม
เหมือนเดิมอีกแล้ว
ไม่ชอบเหรอ
เดี๋ยวค่อยเวียนกลับมาถ้ามันไม่มีจริงๆแล้วกันในมูดนั้น
มันไม่ชอบกินมันไม่ชอบกิน
ปลาทอดแบบน่าอีมากเลยนะ
แต่ปลาสีเหลือง
เดี๋ยวเราไปใส่สีผสมอาหารบ้างอะไรบ้างก็ได้
อันนี้คุณนับเป็นสีชมพูไหมหรือสีแดง
กรรมการกรรมการกรรมการ
เอา
คุณแม่เอาคุณพ่อคุณน้าคุณพี่เอาบลูฮาวาย
คนเดียวไปเลยค่ะ
คือรอบนี้เราก็เปิดมาผมก็บูฮาวายจำได้ปะ
ไม่ไม่ใช่แค่รอบที่แล้วเปิดมาบูฮาวายรอบนี้ไม่ใช่แค่เปิดมาบูฮาวายทั้งตลาดคุณจะได้กินแค่นี้แหละ
คุณผมอยากกินแมลงทอดอ่ะว้าวว้าว
ได้อยู่แล้วนะ นกเปาะมัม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  good girl good girl มัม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 ถุงแป้ง
อร่อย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 
อร่อย
อันนี้สีฟ้าปะ
ฟ้ามากยังฟ้ายังเฟิร์นนี่ฟ้ายัง
อยากกินอ่ะก็มา
ฟ้ายังเฮ้ยคุณหนอนต้องฝากคุณซื้อไปฝากภาณุป่ะ
สีฟ้าเฮ้ยอะไรอันนี้บวยอะไรพลัมพลัมพลัมบวยปั่น
บวยชมพูป่ะ
ไม่ไม่ไม่
สีเขียวค่ะไหน
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อะโวคาโดไง
ว้ายมีแต่ผักทำไงดีพี่ทิมช่วยหนูด้วยอะโวคาโดไหมอะโวคาโด
อืมมะพร้าวกินได้แต่เปลือกช่วยด้วย
ว้ายเอาเอาไหม
ได้เอา
มีมีไหมคะคุณแม่
สีชมพู
สีชมพูมีไหม
เบสอันนี้กินได้นะ
แค่ตะลูกไหม
เออไม่วอนค่ะไม่วอนไม่ไหลไม่วอนไม่ไหลเท่าไหร่ว้ายนี่แหละนี่แหละเป็นตัวเลยเป็นตัวเลยเป็นตัวเลยค่ะ
จานฟ้าได้ปะ
มันสีเหลืองอะคุณ
นี่ไงป้ายเขียวจานฟ้า
อุ้ยไม่มีแล้วอะสีฟ้าไม่มีแล้วอะ
เอาไงดี
เดินก่อนเดินก่อนเผื่อมี
นอกรอบมังคุดค่ะผ่านไปซอยแรก
ใช่ซอย
ได้น้ำอ้าวคุณได้ของนะจะบอกว่าคุณได้ยากสุดแต่คุณได้ของนะ
คุณผมก็ได้อันนี้อันเดียวทั้งตลาดเลี้ยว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 
หูดูคน
แซลมอนสีฟ้าไหม
เฮ้ยแซลมอนสีชมพูอ่ะ
ไม่ไม่ส้มแม่ส้ม
ปลาหมึกสีชมพูอ่ะ
คือนี่สาหร่ายสีเขียวนะเบสนี่ก็สีเขียว
เออสาหร่ายสีเขียวเฮ้ยคุณ
มีทั้งหมดเลย
เฮ้ยมากระลอง
คือแม่ค้าตก
ตกใจหมด
ตลาดเร็ว
เฮ้ขวัญอ่อนกันตั้งนะคุณคุณ หยอกเล่นขอโทษค่ะหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นขำๆ
สวัสดีค่ะ อ๋อคีบได้เลยใช่ไหม คีบได้เลย
ผมกินได้แค่หนึ่งชิ้นน่ะเหรอคะมีงบจัง
คุณเอากี่ชิ้นนะคุณเอากี่ชิ้นคุณจะเอาฟ้าดำได้ไหมผมให้แล้วกันเพราะมันฟ้า
คุณอย่าเอาชมพูขาวแล้วสิ
ชมพูเขียวค่ะ
แล้วทำไมผมได้แต่เขียวอย่างเดียว
ได้ลองฉันรสอะไรช็อกมิ้นท์นะ
ดำอ่ะโอเค
ผมอยากกินช็อกโกแลต
อันนี้ของน้องเบส
นี่ค่ะ
อันนี้ของน้องทับทิมอุ้ยทำไมพี่ได้สามชิ้นอ่ะอุ้ย
คนละสามโอ้เก้าก็สิ
ไหนคุณจะเอาอีกไหมอ่ะเขาจะเอาอีกไหมเอาอันนี้หรืออันนี้ให้ทายเอ้ยให้เลือกเมลอนหรือว่าแอปเปิล
เอาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ได้จัดไป
เอานั้นแหละ
ได้กินจริง
เอานั้นแหละ
จะเป็นการรีวิวนะคะอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกอร่อยเพราะว่าแม่ค้าอยู่นี้เราจะกินแบบเรียวๆ
ใช่ปะวะ
เอาเรื่อยๆอ้าวคุณเอาสีชมพูก่อนนะสีชมพูนี้
ฟ้าล้วนก่อน
สตรอเบอรี่
เขียวล้วนเขียวล้วนอ่ะ
ชนปึ้งอุ้ยสีน่ารักมากเลยกิน อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
หอมจังเลยอ่ะ
สตรอเบอรี่เลยทุกคนเนี่ย
ไม่รู้ครีมโซดาปะ
ราสเบอร์รี่ป่ะของคุณ
ไม่ครีมโซดา
อ๋อ
อะไร อุ้ย
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
เราหยิบหยิบ
อ่ะโอเค
หนึ่งสองสาม
อืมกินแอปเปิ้ล
อร่อยนะ
แอปเปิ้ลแบบตีหน้าเสยขึ้นมาทันทีอ่ะ
กลิ่นผลไม้โคตรชัดทุกอันเลย
อร่อยอ่ะอุ้ยคุณแม่อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมรู้
ว่าเลงอะไร
อืมเฮ้ยคุณร้านต่อไปคุณร้านต่อไปเอาร้านต่อไป
อะไรนี่ก่อน
ร้านนี้ร้านนี้
ร้านนี้โหดจังอ่ะที่นี่มีของสีสีเยอะเนาะ
เฮ้ยชอบชอบเลยเอาน้ำสีเขียวค่ะ
หนูขอแก้วเดียวพอค่ะพี่แก้วเนี้ย แก้วเนี้ยหนูขอแก้วเดียวพอเล็กๆพอ
อุ้ยอยากลองชิมจังเลยอยากกินก็ไม่ได้
เดี๋ยวหนูชิมเผื่อเองขอบคุณค่ะ
เหลือผมคนเดียวแล้วที่ไม่มีน้ำกินนะตอนนี้
ไว้หลอดหลอดสีชมพู
อุ้ยติดแกม
เฮ้ยอันนี้สีขาวกินได้ทุกคน
โอ้ย สีกลาง
เปิดหน่อยเปิดหน่อย ว้าย
เอาถุงออกเอาถุงออก
เขาบอกว่าหนูไม่ถูกกับสีเขียวจัดมาเลยหนักๆไว้
อุ้ยที่ปากเขียว
แล้วมีมีสีฟ้าด้วยไหมคะ เขาบอกเมว้าย นี่แหละขอบคุณค่ะคือเขาบอกว่า
ไม่พ่อบอกเอาของเก่ามาคืนด้วย
เมเขาบอกว่าเมเอาแม่แกมแกมนะนี่
เฮ้ยอะไรอะแค้นคอ
กว่าจะกินได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นตาขึ้นตา
สดชื่นเกินอยากจะอยากจะแบบว่าใบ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 อ่ะเอาแม่ลองชิมเร็วลำหนู
กินไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอง
ร้านนี้ได้กินทุกคนนะคะบอกก่อนร้านเนี้ยจริงร้านนี้คุณมีสีฟ้าด้วยซ้ำอุ้ยมีสองอันค่ะสองสุดท้ายจะหมดแล้ว
หน่อยอ่ะ
อุ้ย Powerpuff Girl ของจริง โอ้ Powerpuff สุดอุ้ยเลิศมากเลยสีสันสดใสมากเลยร้านนี้อันชันขายดีสุดเหรอคะแม่อุ้ย
คนชอบสีฟ้า
ไม่ใช่ค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยทุกอัน
ขอบคุณนะคะเย้
ชิมไหม
ได้เลยไหม หรือเดี๋ยวไปหาที่ยืน
ไปหาที่ดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยต๊อกบกกีนี่เขียวไหม อันนี้เขียว อันนี้เขียวแย่แล้ว
บรอกโคลี่ไหม กระเจี๊ยบไหมเออ คุณต้องเอาเขียวล้นกับแป้งเขียวนะคะ
ก็ได้ก็ได้หนูไม่หนูหนูเกรงใจอ่ะพี่เอาสีเขียวค่ะ
สีเขียว
เอาชุดเลยค่ะ
เอาแป้งสีเขียวใส่ไหมสีเขียว ค่ะ
เอาที่มันเลิศพอๆกับหนูอะค่ะคุณพี่ ใช่เขียวนี้เลย แหม พี่ถ้าสมมุติว่าหนูยืนถ่ายแบบนี้หนูจะโดนติดแบบนี้ไหม
ไอเนี่ยชอบไปอยู่บนร้านคนอื่นทุกร้าน
พี่โดนติดหรือโดนใจ <laughs> ว่าอะไรอะเงียบเลย โอ้ยเลิศอ่ะ
ขอพันพันมาเลยหนึ่งว้ายอุ้ยอุ้ยสายไหม
ใส่ไหมอยุธยาไม่รู้จะร้องไงกันพี่
เฮ้ยพี่บัวขาวยังกินร้านนี้เลย
เฮ้ยคนสุดท้ายเหมือนหนูอ่ะขอโทษขอโทษค่ะขอโทษไม่ใช่ไม่หนูชอบใส่แบบนี้ไงแบบคาดว่าหยอกเล่นหยอกเล่น
อันนี้หมอนทอง
เหมือนไหมเหมือนไหมหมอนทองหมอนทองหมอนใหญ่
เฮ้ยหอมขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะเอ้ย
เลี้ยวไกลไปหน่อย
ชูก่อนชูก่อนเขียวเลย
เขียวเลยค่ะ
พี่เชื่อว่าเบสกินหมดในคำเดียว
ยากและแต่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 เอ้ย
ขนาดพี่ยังทำได้เลยเบสเฮ้ยเฮ้ย โอ้ หมดจริงโอ้
อร่อยไหม
อืมหมดไม่ได้
อะไรนะ กรอบแป้งฮะ
ตอบไม่ได้
โอ้
ขอบคุณค่ะอร่อยไหมเฮ้ยอะไรอะไร อะไร
เฮ้ยเฮ้ยคุณขนมจีนสีชมพูอ่ะ
เขียวเขียวแต่กินน้ำจิ้มไม่ได้
อันนี้ชิมฟรีได้ไหมคะ
สีชมพูไม่มี
สีชมพูค่ะ
ชมพู
เขียวหวานสีส้มเลย
คือเราไม่ได้มองฝั่งนู้น
ไหน
ปลาหมึกสีฟ้า
ปลาหมึกสีฟ้าจริงเปล่า
อยากกินอ่ะ
อุ้ยไม่จริงโม ชมพูจริงป่ะ
จริง
เอาชมพูจริงกินได้แท่งเดียวด้วยนะเอาไส้กรอกสีชมพูชิ้นหนึ่งค่ะ ได้ของกินแล้ว อย่างที่สองลองจากมากะลอง
เบสได้เยอะอยู่คนเดียว
เพราะว่ามันไม่เป็นผักไงพี่มันก็เลย
นี่ไงคุณกินนี่ปะล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
ผมได้น้อยสุดผมได้สามพี่ทิมได้สามอ๋อ
พี่ได้อันนี้ที่สาม
วาย
สีชมพู
อุ้ยขออนุญาตเขย่าให้
ขอบคุณนะคะอุ้ยซอสสีชมพู
นะคะคือซอสอะไร
dip ชีส
เหรอคะใช่ค่ะลูกค้า
แม่มีสีฟ้ากัน
เฮ้ย
กินซอสเปล่าค่ะถ้าอยากกินอ่ะ
มีเขียวด้วย อุ้ยน่ากินมากอุ้ยน่ากินอ่ะผักกินไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้คือขนมต้องเป็นผักกินกับซอสนั่นเอง
เลิศอ่ะชีสสีชมพู
ขาวบางนะบางที
แหมอร่อยเลย
อร่อยคนเดียวเลยโธ่
ของหนูคงได้แค่ผักกับซอสสีเขียวเมื่อกี้
กูไม่ได้อะไรเลยนะ
เออน้อยอ่ะ อร่อยไหมแม่
อร่อย
น้อยอ่ะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
น้อยน้อยไปร้านร้านอื่นขอบคุณนะคะพี่
เบนปลาหมึกปลาหมึกสีชมพู
น่ากินอ่ะน่ากินอ่ะอยากกินอ่ะ
คือแฟนคลับกำลังล้มล้มลืมลืมนะคะตอนนี้
แต่ว่าเราว่าจะหารายได้ที่เซฟวันด้วยกันพอเขาถ่ายจะไม่ขอเงินคนละยี่สิบยี่สิบ
ใครมายืนจ้องเราตอนนี้คิดตังค์ให้เฮ้ยคุณ
จ้องไอติมถั่วตัด
ถ่ายรูปยี่สิบ
ว้าย นี่แฟนหนู อ๋อสวัสดีค่ะ
เบนเบนอันนี้เบนไม่กินเบนจะพลาดมาก
ถ้านั้นเริ่มเลยหนูเหรอหนูทำไม
เขียวไหมจ๊ะแป้งเขียวไหม
ไม่มีสีฟ้าใช่ไหม
เฮ้ยมันที่มันเป็นไอติม
คุณต้องลอ คุณอร่อยมาก
ชีใช่ไหมพี่
ยาคุณไม่กินผักชีเหรอ
ไม่กินไม่ไม่ใส่ก็ได้
เฮ้ยไม่ใส่ก็ไม่อร่อย
เอามายี่สิบค่ะพี่เอา มัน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 เป็นแบบรสชาติแตกต่างยังไงอะพี่ อ๋อโอเคได้จบ ไม่เป็นไรนะพี่ทีมพี่แป้งไม่ต้องร้องเดี๋ยวหนูกินเผื่อพวกพี่เอง
ไอ้เบน ไอ้เบน
อร่อยไหมไม่ตอบสักที
ร้อยร้อยร้อยอร่อยจริงพี่อร่อยจริงเลยจุ๊บ ขอบคุณค่ะพี่
อร่อย
คุยชนเขา
หอยทอดสีชมพูค่ะหอยทอดสีชมพูค่ะ อุ้ยอะไรที่มาอย่างนี้จับได้สีส้มอ่ะโชคดีสุดอุ้ย
มีสีชมพูไม่ถามดู
มีโดนัทสีชมพูไหมคะพี่
เอาชุดหนึ่งค่ะชมพูอย่างเดียว ชมพูอย่างเดียวเลยค่ะกินได้สีเดียวค่ะวันนี้ อุ้ยโดนัทนมหมี
มีฟ้าหนูก็จะอีส
มีสีฟ้าไหมคะ
พี่แป้งไม่ร้องนะกินไหม แต่ติมสิสิ
รีบอะไรดีคะคุณนะ
ลิปมีสีชมพูไหมคะ นมค่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะทำไมเบลอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมเบลอย่างนั้นขอบคุณค่ะ
ทำไมคุณได้กินอะไรแบบ
ว้ายอันนี้สีเขียวนี่
เอา ไปเวจริงจังแล้วเหรอโอ้
อุ้ยน่ากินจริงเอาเอาหอยสีฟ้าไหมคะ
ชิมดูก่อนครับชิมดูก่อน
อุ้ย
ชิมหมดนี้ค่ะ
อุ้ยหอยแครงตัวใหญ่มากหอยแครงสีฟ้าเนี่ยตัวเนี้ย
อุ้ยข้างในสีชมพูจริงคุณ สีชมพูจริง
คือสีขาวแล้วก็สีแดง
อ๋อ
นึกว่าจะแบบว่าเหลืองเขียวฟ้า
อันนั้นสัญญาณไฟแดงแล้ว
แม่แต่หนูมีอะไรจะเมาก็คือสีเนี้ยถ้าสมมติว่าอยู่บ้านยายหนูเขาเรียกสีฟ้านะคะถึงแล้วฟ้ากับเขียวสลับ
ใช่ค่ะถูกถูกค่ะถูกค่ะ
คือคนมีเจนเจนมีอายุหน่อยเขาจะเรียกแบบนี้
เอาเอาหนึ่งเอาหนึ่งค่ะห้าสิบบาทใช่ไหมคะ
ว้าว
โอนแล้วค่ะ
ทำไมรอบนี้หนูได้เบิ่ม
เออ
ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากเอาสีฟ้าแล้วทีหลังอ่ะ
ผมจริงจังแล้วมันจริงจังกว่า มันต้องมีบ้างแหละลิ้นจี่ค่ะคุณลิ้นจี่ค่ะ ไปเราขวางทางเขาใช่ไหม อุ้ยคุณเลมอนคุณ
เลมอนอีเมลอน
อันนั้นเมลอน เฮ้ยคุณมีเขียวเต็มเลยอ่ะแอปเปิลก็เขียว
แอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอก
ล้วยกล้วยกล้วย
ส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเป็นไงล่ะ
อายเขาอยู่นะเบน
ไม่อายคุณพี่ชอบดิเดี๋ยวดูมาเต้นได้ทุกวันเลยฟรีด้วยกินน้ำฟรี
สละกับกับลิ้นจี่สีแดง
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ก็ได้ค่ะอะไรสีชมพูสุดคะ โอเคลิ้นจี่ก็ได้ค่ะเฮ้ย
เล่นไม่ได้อุ้ยสีเขียวไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยโอ้ส้ม
โอ้ไกลเลยอ่ะ
อุ้ยความฝันเลยอยากกดอ่ะฮะ อย่างเงี้ย
เยี่ยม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 อุ้ยสุดยอดอ่ะใจเต้นเลย
สาวขี่ฟีโน่แดง
ทำให้ผม
จิตใจเต้นแรง
อุ้ยน่ากินมากเลยอะไรก็ไม่รู้พี่ทีมวุ้นเส้นวุ้นเส้นว้ายแม่กูวุ้นเส้นนั่นกินไม่ได้ค่ะกินไม่ได้กินไม่ได้
วุ้นเส้นสีชมพูค่ะเฮ้ยคุณไมโลสีเขียวปะรู้โรงเรียน
สีดำไมโลสีดำ
เฮ้ยคุณใช้ของอีกแล้วผมต้องเอาแล้วแหละผมหิวข้าวแล้ว
ฮะ
คืออันเดิม
อย่างนี้
โบโลน่าก็ได้
โบโลน่าก็ชมพู
หน้าแบบชมพู
นี่ได้มาแล้ว
ทุกคนอิ่มหนำสำแลนกันหมดแล้วอ่ะ ทุกคนอิ่มหนำกันหมดแล้วมีแต่ผมคนเดียว
เออแต่เหมือนเราก็กินได้ไม่กี่อย่างแต่เราอิ่มแล้วนะ เฮ้ยคุณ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 สีแดงคุณสีแดง
อะไรคุณสตรอเบอรี่
คืออะไรอ่ะคือ
มันคือแครกเกอร์เฉย
ๆมันคือคล้ายๆแบบชีสพายคุณต้องแล้วไหม
แต่เขาไม่ได้ผสมผสานแต่คุณจะเอาก็ได้แล้วแต่
ต่อคิวค่ะต่อคิวค่ะต่อคิวค่ะ
เขาต่อคิวจริงจัง
คิวอยู่นู่นค่ะ
เรียกมาเลยค่ะเรียกมาเลย
อุ้ยเข้ามาเลือกได้เลย
เข้ามาเรียกได้เลยนะคะ
ทุกคนได้สีอันนี้มาค่ะนี่คือมันเป็นสีแดงที่ผสมกับสีขาวก็เลยกลายเป็นสีชมพู ได้ไหมได้ไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เอาอันนึงเอาอันนึง
ซื้อแล้ว
โอเคโอเค
คุณทับทิมมันมีอย่างหนึ่งสีชมพูด้วย
หืม
วุ้นเส้นสีชมพู
ว้ายพิม
มันเป็นยำวุ้นเส้น
จริงปะเนี่ย อุ้ย
อุ้ยสามสี
เอาสีเดียวได้ไหมคะ
นี่ไงเป็นชมได้
อดกิน
เอาเลยรอบร้านนี้ให้พี่ดีกว่าเพราะมีของแบบเบิ่ม
เอาสีชมพูค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเผ็ดน้อยกลางเยอะครับ
กลางค่ะ
หม่ำเท่งโหน่งอะโหน่งเท่งหม่ำ
เฮ้ยที่ตลาดนี้ติดแกมเกินทุกคน
ใช่ใช่ใช่
มีสีชมพูได้ไงวุ้นเส้นสีชมพูใครจะไปคิดอ่ะ
แปลกมาก
ใครจะไปคิดทุกคนถามจริง
หนูคือหนูว่าหนูมองว่ามันเป็นวุ้นเส้นติดติดแกรมเกิน
อร่อยไหม
อร่อย
ยังไม่ได้กินเลย
อะไรอร่อยอ่ะกินล่าสุดคือลำไย
จริงเหรอ
หนูกินลำไยทบอีกทีนึง
ดูว้าวมากว้าวซ่ามารูอ้ามากว้าวซ่ามารูอ้ามารูอึ่งมาก
ผมมันเปรี้ยงเปรี้ยงปลา
มันทรงมาหน่อยมาก
ขอบคุณนะคะ
มากมามัมเลยตรงนี้
มัมมัม
มันคำดุยคำเดาอ่ะ
มัมมัม
โอ้โห โอ้
อร่อยอ่ะ แซ่บ
กินไม่ได้
อุ้ยมันดูน่าอีทนะ
อุ้ยอร่อยมากหอมกระเทียมเอ้ยหอมหอมเจียวสุดๆทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
อารมณ์ไม่จอยแล้วบอกจอยแล้วตอนนี้ตอนนี้คือกลายเป็นแรงแรงแล้วนะ
ไม่ละของพี่แป้งเบามากรอบนี้พี่แป้ง
แรงแรงแล้ว
ลุยลุยลุย
ไม่มีอะไรให้อีเลย
คุณกินได้ไม่กี่อย่างอะสีฟ้า
นั่นน่ะสิ
สีฟ้าน้อยอะทุกคน
ไอ้นี่ร้อยนัดไอ้นี่ร้อย อุ้ยอุ้ยอันนี้ร้อยนัดไอ้นี่ร้อยนัด
พี่เอาไหม
เอา
รสสีฟ้าค่ะคุณนะ
เอาถ้าพี่กินพี่ก็ต้องได้สีชมพูนั่นหรอ
ชมพูนมชมพูรสนมชมพู
ไม่อยากกินนมชมพูอะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ชมพูอันนึงนะคะนมชมพู สี่อันเท่าไหร่คะ
ขอบคุณนะคะ โอ้ใช่ครับอาเก่ง อีกแล้ว
เยลลี่อีกแล้วไม่เอาแล้วอะเฟิร์นทุกคนพี่แป้งว้ายว้ายว้ายไม่เจอกันตั้งนาน เป็นไงวะพี่สบายดีเราเป็นไงบ้าง
อุ้ยสบายดีครับพี่
รู้
จักกันเหรอ
ไม่รู้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฟังนะ อันนี้กับอันนี้เหมือนกันเลย
เขาพูดว่าอะไรนะแม่เขาบอกว่าอะไร
แม่เขาบอกว่าคือตอนแรกให้พี่ก่อนแล้วก็ให้เบสแล้วก็พอถึงพี่ทิมแม่ค้าก็ยื่นสีชมพูให้อุ้ยเข้ากับเสื้อเลย
อยากกินสีอื่นด้วยแต่กินไม่ได้เจ๊
แม่ค้าไม่ดูกลัวมึงเลยอะไม่อยู่ในสายตาเลย
อาจจะพูดไม่ทันอาจจะพูดไม่ทันคือคนสุดท้ายไง
ไม่เกี่ยวกันอย่างนี้ ไม่ดูนะไม่ต้องดูเราดูเราดูเสื้อดูตา บอกว่า
สีก็แต่เลนนะแม่ คงจะเหลืองอยู่ ว้ายไอติมสีฟ้าแม่ mint choc dip
ไม่มีอะไรกินแล้วนะเอาหน่อยเถอะ
แรงมาก
ของผมก็มีนะลิ้นจี่กุหลาบ
เอาไหมคุณเอาไหม Can I have โคนสีดำได้ไหม ซอสเชอร์เบตอุ้ยน่าอีชมาก Do you want some green tea? No. No.
ว้า
พี่แป้งเลยอ่ะท่อนบนสีฟ้าแล้วท่อนล่างสี
ว ว้า วอุ้ยร้อนๆเลยควันขึ้นร้อนๆเลยร้อนๆเลยร้อนๆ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 ร้อน
เครียดอ่ะ
อืมไอติมไม่มี เหมือนลูกอมเลยกินได้
เลิศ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 
อยากกินของขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยากกินของคาว
ค่อยกินมิ้นช็อกอะไรอย่างเงี้ยผมกินไม่ได้ไม่รู้ทำไม
คือบางคนบางคนไม่ชอบ
เออไม่ชอบไม่ชอบ
มันเหมือนยาสีฟัน
เออเหมือนยาสีฟันถูกถูกถูกอุ้ยหอมมาก
อุ้ยหอมจริง
อุ้ย ทุกคนคลิปนี้ไหมคะว่าเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงทางทางฮูลูฮูลูลูลูทางเอาไหม
คุณผมว่าเป็นสีชมพูคุณว่าสีอะไรกรรมการสีอะไรคะ
ให้ก็ได้ให้ก็ได้เอาดิชมพูไหมคะกรรมการ ชมพูก็ได้ค่ะสีแดง
เอาสตรอเบอรี่ค่ะ
แรงมาก
ไม่ต้องกลัวมันแตกแตกแน่ แตกไหมแม่ ไม่แตก
อ๋อพี่ว่าแม่พูดแตกแน่ เอาเร็วเลย
หนึ่งสอง
โอ้
อืม
กรอบกรุบไหม
ไม่ได้
อร่อย
จาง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 
อะไรวะ
จอดจัด
คือผมเหมือนเดจาวูอะ ทั้งตลาดมีแต่สีฟ้า มีสองสามอย่างนี่
ว้าย
นี่มันบด นี่นี่นี่น่ากินมาก มันไงมันบดไง
อุ้ยแป้ง
อุ้ย
น่ารักมากอ่ะ
สีชมพู
เฮ้ยเอาดิน่ารักอ่ะ
มีลาบูบูลาเบเบ้
เอาอะไรครับลาบูบูไม่มีสีฟ้า
มีสีชมพูค่ะเอาน้องเป็ดเอ้ยน้องหมี นี่เอ๋ยนี่คืออะไรเหรอคะ
อ่าอยู่ได้เดือนหนึ่งครับ
อืม
คือผมกินได้แค่อันเดียว
อุ้ยมีเสือติดแกมด้วยดอกไม้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่มาเอาแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
หมดยังหมดแล้วนะคุณมันจะหมดตลาดนะแป้ง อย่างสุดท้ายคุณเอาไหม
เยลลี่อีกแล้วมันก็รสฮาวายเหมือนเดิมอะมั้ย
ใช่ ทุกคนค่ะและนี่คือผลประกอบการของภารกิจวันนี้ค่ะ คือกลายเป็นว่าทับทิมได้เยอะสุดหรอหรือว่าเบสก็กินเยอะสุดแล้วแต่จริงๆอ่ะสีของที่ขายเยอะที่สุดของเบสนะ
โอ้
ใช่สีเขียวเยอะ
สีเขียวอ่ะเยอะสุดแต่เบสอ่ะไม่กินผัก
ใช
ก็คือ่ตัดไปออกครึ่งหนึ่งเลย
ถูก
เออขนมก็ไม่กิน
ถูก
ไม่กินอะไรเลย
ไม่กินอะไรเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูแพ้ทุกอย่าง
อะไรอ่ะ
คือเวลามันไม่ชอบมันจะบอกว่าตัวเองแพ้
ถูก
แต่จริงๆแค่ไม่ชอบไม่ได้แพ้
ใช่
เออแล้ว
แพ้ไปแบบนั้นแหละ
นี่ของเรายังมีของคาวอยู่บ้างดีนะทุกคนคืออันนี้เกินคาดมากยำวุ้นเส้นไม่คิดว่าจะมีสีแบบชมพูแบบนี้
เออยำมันเส้นสีชมพูเลิศอ่ะ
เออแต่ก็มีไส้กรอกนะคะเป็นหลักๆของสีชมพูจะเป็นยำวุ้นเส้นแล้วก็ไส้กรอกเออถ้าเป็นของคาว
เออ แล้วก็ไส้กรอก โดนัทโดนัทโดนัท
โดนัทก็จะเป็นหวานและนี่ก็หวาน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 หมดเลยหวานหมดเลย
ลิ้นผมไม่ได้โดนของคาวเลย
เออจริงคนนี้ดูดินี่คือผลประกอบการเขาดูดิ
โอ้ย
คือมากกว่านี้แค่อย่างเดียวคือมักกะลอง
ใช่
กินไปแล้วที่เหลือเท่านี้เลย
ใช่ฮะ
อ๋อแล้วก็มีอันหนึ่งที่ดูดๆอ่ะ
เออไออะไรวะอันเออน้ำแข็งน้ำแข็ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็หกอย่างก็เยอะอยู่นะแต่ของหวานหมดเลย <laughs> ของหวานร้อยเปอร์เซ็นต์ของแป้งอ่ะ
เสียใจอ่ะ
แล้วของเบสของเบสก็ถือว่าผสมผสาน
ใช่ใช่ฮะ
หวานก็เยอะคาวก็เยอะคือด้วยความที่เขียวมันใบเตยอ่ะ
ใช่แม่มัน
สบายไปเลยดิ
มันหลากหลายมันหลากหลาย
ที่จริงอ่ะถ้าเป็นของคาวเบสกินยำสาหร่ายอะไรเงี้ยมี
ใช่ใช่แต่ไม่แต่ไม่เอา
ใช่ กินได้หมดเลย
ไม่เอา
ว้าว
แล้ววันนี้นะคะภารกิจตามสี PowerPuff Girl ของเรานะคะก็อิ่มหนำสำราญแล้วก็ถือว่าก็โอเคในระดับหนึ่งขาดก็แค่สีนี้ที่หน้าสั่นไปหมดแล้วไม่ได้
โมโหโมโห
เออไว้ข้างหน้าเผื่อถ้าสมมติเราไปหาการ์ตูนอะไรเช่นแบบกินตามมินเนี่ยนกิน
เอออุ้ยอุ้ย
อะไรอย่างนี้
อุ้ย
น่ารักน่ารักน่ารัก
ได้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 
มาดูกันเผื่อข้างหน้าจะมีสีอะไรที่มันแปลกๆมาอีกอาจจะไม่แปลกก็ได้อะ
อ่ะ
รอดูกันนะทุกคนก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe นะทุกคนจะล้าน sub แล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะบ๊ายบายชิค
Letter, I'm making several waves. I know the mission the same. I made a splash, now all of my passes last like running a race with Usain. I keep it coming like this a buffet. And if I'm stumbling, I'm in the